ครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำเครื่องหมักไก่อบโอ่งกันนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะทำยังไงกันบ้างครับ พริกไทยขาวนะครับ เอาเป็นเม็ดนะครับเรามา โขลกนะครับใส่เยอะนะครับได้หอมๆ เอารากผักชีกับกระเทียมนะครับมาตำนะครับ ครับหลังจากเรา ได้พริกไทยขาวกับรากผักชีแล้วก็กระเทียมตำเรียบร้อยแล้วครับคราวนี้เรามาเติมซอสหอยนะครับลงไปประมาณ1ช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็ ซอสฝาเขียวนะครับใส่ไปเลยครับ1ช้อนโต๊ะ แล้วน้ำตาลโตนดนะครับ จริงๆใช้น้ำตาลปี๊บก็ได้นะครับอันนี้มีน้ำตาลโตนดก็ใช้น้ำตาลโตนดนะครับเอาประมาณสัก เอาครึ่งช้อนโต๊ะพอครับไม่ต้องใส่เยอะเดี๋ยวจะหวาน หรือใครชอบหวานก็ใส่เยอะได้นะครับ เสร็จแล้วก็ มาขยำมันเข้ากันนะครับมันเข้ากัน ผมจะใส่เกลือสักนิดนะครับ เพื่อให้มันมีรสชาติ ใส่สักครึ่งช้อนก็ได้ครับ ใส่มากก็เค็ม นะครับ คนให้มันเข้ากันนะครับ สูตรนี้เป็นสูตรของผมเองนะครับ ใครอยากลองไปทำ ก็ ลองได้นะครับ อร่อยไม่อร่อยนี่ขึ้นอยู่กับคนชอบนะครับ ก็ไปปรับสูตรตัวเองนะครับ ครับพอเสร็จแล้วนะครับ ก็เอามาหมักกับไก่เลยนะครับ เอาหมักไก่เลย ต้องใช้มือหน่อยครับลูบนะ ไก่นี้ซื้อมาที่แมคโครนะครับ ตัวละ 92 บาทครับ หรือว่าตัวใหญ่นะครับเนี่ย หมักครับหมักข้างหน้าข้างหลังนะครับนี่ก็หมักข้างหลังต่อ ใครชอบ เครื่องเทศเยอะๆก็ทำเยอะกว่านี้ก็ได้นะครับแต่ของผมเอาแค่นี้ก็พอ แค่นี้ก็ น่าจะพอเพียง หมัก การหมักไปให้มันทั่วเนื้อไก่นะครับทั่วตัวไก่ครับยำหมัก หมักเสร็จแล้วเราก็ทิ้งไว้ประมาณสัก2 ชั่วโมงนะครับ หรือถ้าอยากให้มันเข้าเนื้อมากๆก็สัก3 ชั่วโมงก็ได้ครับ นี่นะครับเราก็จะเกี่ยวลักษณะนี้นะครับเสร็จแล้วก็มาดูนะครับคืออันนี้ผม เอาเตาลงไปให้ถ่านมัน ไหม้รอแล้วนะครับเพื่อจะได้ ไม่ต้องเสียเวลานะครับ ก็เดี๋ยวเอาไก่ลงไปนะครับก็ นี่ครับ ลงไปเลย นะครับเกี่ยวกับขอบโอ่งนะครับนี่อย่างนี้ ครับถ่านก็ เอาให้พอดีกับเตานะครับไม่ต้องเอาล้นออกมานะครับเอาให้พอดีพอดีเดี๋ยวเราค่อยเติมนะครับถ้ามัน รู้สึกว่ามันน้อยไปมันไฟไม่แรงนะครับ
อันนี้เป็นเนื้อสันในบามันของป้าพัดนะคะ
ลืมนะครับ
ร้อน
<laughs> อย่าลืมนะครับว่ามันร้อนครับ
<laughs> นี่คือโอ่งของเรา แค่มีโอ่งแล้วก็อยากกินอะไรก็เอามาใส่ได้เลยนะคะ วันนี้ไฮไลท์จะเป็นไก่ของลุงเดี่ยว แต่ว่าป้าพัดอยากลองห้อยเนื้อ ดูว่าย่างเนื้อมันจะอร่อยหรือเปล่า เพราะว่าเราเคยย่างแต่ปลา นี่ เดี๋ยวเรามาดูกัน
ตอนนี้เราจะมาดูนะครับว่า ไก่อบโอ่งเป็นยังไงบ้าง
หอมจังเลย
วุบ วุบ
โอ้โห สวยมาก แล้ว เนื้อวัวของป้าพัดล่ะ
นี่หัว
เงาชิ้นเล็กแล้ว น่าจะกินได้แล้วนะ ดูไก่อีกทีนึง นี่ 92 บาทได้แบบนี้เลยเหรอ คุ้มมาก ตอนนี้ไก่ยังไม่สุกเราก็จะมาลองกินเนื้อก่อนนะคะ เป็นการทำครั้งแรกเลย เดี๋ยวมาดูกันว่าอร่อยหรือเปล่า แต่ป้าพัดจะชอบกินแบบสุกๆนะคะ ไม่ชอบแบบมีเดียมแรหรืออะไร ชอบเวลดันติดไปทาง ให้มันเกรียมๆเลยอะค่ะ เดี๋ยวมาลองดูกัน หั่นแนวนี้เหรอ อีโตจะมาที่ป้าพัดแล้วค่ะ โอ้โห นี่ อบโอ่งเป็นยังไง หอมจังเลย อันนี้คือเนื้อสันใน อะไรนะ บรามันอะไรสักอย่าง ซื้อมาจากแมคโครนะคะ น่ากินไหม
ตอนนี้เราก็ได้เวลาที่ไปดูไก่แล้วนะครับ ว่า มันจะออกมาเป็นหน้าตายังไงนะครับ ตอนนี้โหกลิ่นหอมมากเลยนะครับ นี่นะครับ เป็นไงครับ นี่ครับ
ไก่ลอยฟ้า
นี่นะครับไก่อบโอ่งสูตร ลุงเดี่ยวนะครับนี่ยังไงครับ รสชาติแบบ เข้มข้นครับ หอมพริกไทย อร่อยครับ
เนื้อไก่นุ่มมากเลยเนาะ
นุ่มมากครับ
หนังก็จะบางกรอบแบบนี้ค่ะ
เนี่ยจะกระดูกมันแบบจะไม่ติดกับเนี่ยครับดึงง่ายครับนี่มาอย่างนี้เลย เนื้อนุ่มมากครับ นุ่มมากเลย กินกับน้ำจิ้มแจ่วสูตรป้าพัดนะครับ จะเข้ากันมากเลยครับลองไปทำดูนะครับ
ค่ะ คลิปนี้ก็จบไปแล้วนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ ป้าพัดกับลุงเดี่ยวหน่อยนะคะ คราวหน้าจะเป็นเมนูอะไรรอติดตามต่อไปค่ะ บ๊ายบาย